สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะจ๊ะ สวัสดีทุกๆคน เจอกับ Pa Ban Nok PaPen อีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ จะพามาดู น้ำทะเลค่ะกำลังจะเป็นวุ้นพี่น้อง อากาศเริ่มติดลบเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าแดงก่ำเลย โน้นไกลๆก็จะมีอีเกิ้งด้วยนะคะ เห็นอีเกิ้งไหมคะ อีเกิ้ง ตอนนี้บ่ายสองนะคะ วันศุกร์ป้าเลิกงาน เร็ว เดินกลับบ้านนะคะ อากาศติดลบสี่วันนี้นะคะ น้ำทะเลกำลัง จะเป็นวุ้นนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ น้ำเป็นวุ้นพะนะ เบิ่งแน่ ภูเขา บรรยากาศวิวหลักล้านนะคะ แต่ความหนาวนี่หลักหมื่นนะคะ <laughs> ว่าเป็นตาอยู่พี่น้องเอ้ยหนาวหลายลังเทื่อก็ได้ ปวดตามคอตามนั่นเนาะพี่น้อง เหมือนลุงที่บ้านน่ะ พออยู่นอร์เวย์แกก็จะปวดเข่าปวดอะไรเนาะ ถ้าไปเยี่ยม ถ้าไปกลับไปที่ไทยแกก็อาการก็จะดีขึ้น มันเส้นเอ็นมันยึดเนาะพี่น้อง มันหนาวหลายหั่นนะ ปูนมีนกพร้อมด้วยนะนกเป็ดน้ำมึงเด้อสิซูมให้เบิ่ง ใช่ละ มาพากันหนาวพุ่นน่ะ มาลอยเล่นน้ำเสยบ่นี่แหม นกเป็ดน้ำ มีเวียกมีงานเนาะ เป็ดก็ได้ ลงภูเขา ปีนี้ถือว่าหิมะน้อยนะคะ ปีนี้ เพราะว่ามันสลับกันกับฝนตกเนาะ ปกตินี่บ่มีบ่แนมบ่เห็นสีหินเด้ สีดำๆมองไม่เห็นนะ เห็นแต่สีขาวอกโลกนะคะ แต่ปีนี้เห็น อีเกิ้งนะคะเนาะ เดือนเสี้ยว นี่แหละพี่น้องเอ้ย เลิกงาน ก็ย่างกลับบ้าน ยามเช้าก็ตื่นแต่เช้า ย่างฝ่าหิมะ ฝ่าลม ฝ่าฝน มาเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ชีวิตหมาดำ <laughs> นั่นน่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูสวยๆนะคะ แต่ว่าความหนาวนี่ไม่ไม่อยากจะบรรยายนะคะ อันข้อมอแค่แม่นี่บ้านบ้านเก็บเขาเก็บเรือนะพี่น้อง คนที่เพิ่นมีเรือ เพิ่นก็จะมาเก็บเรือนะคะ หรือไม่ถ้าเกิดได้ปลามาเขาก็จะมาทำปลาที่นี่เนาะ เห็นไหมน้อยน้อยๆตะปอแตดแปดแต่บ้านเฮาก็สิเอิ้นกระท่อมแหละเนาะ แต่ว่าอันนี้เขาสิเก็บเรือ มันก็จะมีบันไดสำหรับดึงเรือขึ้นเนาะ เออไม่ใช่บันไดเขาเรียกอะไรทางไหม ทางลากเรือขึ้นไหมเห็นบ่อันนี้ กึ่งกึ่งบันไดเนาะ เขาก็จะมีที่ทำปลาทำอะไรเนาะทำปลา เป็ดก็ยังเพลิดเพลินกันอยู่นะคะบ่หนาวเนาะ ร่างกายเขาดีเขาปรับได้ติดลบปานใดก็ยังนั่นอยู่ นี่ภูเขานี่ไม่มีต้นไม้นะพี่น้องหินล้วนๆ บรรยากาศสุดยอดผู้ลางคนว่าอั่นไปอยู่ไทยอั่นอยากได้บ้านนี่มีวิวสวยๆบ่ซั่นอยู่นี่ก็สวยคักวิวน่ะหากแต่ว่ามันอั่นมันหนาวจะทะเลนี่ย่างบ่ฮอดสิบเมตรดอกเห็นทะเลน่ะแต่มันหนาว นี่ก็ทะเลเด้นี่แต่มันหนาวหลายมันพุ่นสองฝั่งทางนี่ก็มีแต่ทะเล เมื่อก่อนก็จะเกือบติขับรถลงทะเล มันหนาวมันมันมื่นถนนมันมื่นถนนมันลื่นเนาะคะเนาะโอ้ยเย็นมือแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ Pa Ban Nok ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง กดโป่งขึ้นนะคะ กดไลค์ให้หน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ